สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ จวนเข้าเดือนสิงหาแล้วนะครับ เริ่มนับถอยหลังรอฤดูกาลใหม่กันได้แล้วนะ พรีเมียร์ลีกจะเปิดม่านด้วยเกม Community Shield นะครับลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซแชมป์เอฟเอคัพที่เวมบลีย์นะอาทิตย์ที่ 10 สิงหาคมได้ดูกันแน่นอนนะครับ จากนั้นศุกร์ที่ 15 สิงหา หงแดงจะลงเตะนัดเปิดฤดูกาลกับบอร์นมัธเป็นคู่แรกนะครับ ทั้งหมดจะมาถึงในอีก 10 กว่าวันข้างหน้านะครับ จวนได้ดูกันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นทุกทีมเนี่ยต้องเร่งสปีดเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะ ลิเวอร์พูลตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ จะลงเตะอุ่นเครื่องกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสวันพุธพรุ่งนี้นะครับ เมื่อวานนี้ยกทีมไปเยี่ยมวัดเอโกอิน วัดพุทธเก่าแก่อายุ 1,200 ปี เป็นสถานปฏิบัติธรรมนะครับ คนไทยรู้จักกันดีนะ นักเตะลิเวอร์พูลเนี่ยไปฝึกสมาธิ พระที่นี่ท่านพูดภาษาอังกฤษได้นะครับ สื่อสารกันได้นะ นักเตะลิเวอร์พูลหลายคนสนใจนะครับ โมซาลาห์เคอร์ติสโจนส์เนี่ยยืนคุยกับพระนะครับนะให้ความสนใจเป็นพิเศษนะครับหลุยส์ดิอาซก็มา เป็นกิจกรรมสุดท้ายที่ดิอาซทำกับลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อวานนี้หลังกลับจากวัดเนี่ยดิอาซก็ลาเพื่อนๆนะครับ แล้วก็บินไปตรวจร่างกายกับบาเยิร์นมิวนิก คาดว่าภายในวัน 2 วันนี้เนี่ยนะน่าจะเซ็นสัญญานะครับ ค่าตัวดิอาซ65 ล้านปอนด์ น่าจะเซ็น 4 ปีนะครับ ข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ย เคยยื่นสัญญาใหม่ให้ดิอาซ2ครั้งนะครับ นะ นำเสนอไป 2 รอบ แต่ดิอาซไม่โอเคนะครับ ตกลงกันไม่ได้นะ มันคงจะมี ความต่างกันเยอะนะ ดิอาซก็เลยไม่โอเคนะครับ ต้องแยกย้ายกันไปนะ หงจะขายดิอาซแล้วก็เอาเงินมาหมุนซื้ออเล็กซานเดอร์อิซักอย่างที่เราทราบกันนะครับท่านผู้ชมครับสื่ออังกฤษคาดว่าภายในสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลน่าจะยื่นข้อเสนอ ขอซื้ออิซักจากนิวคาสเซิลอย่างเป็นทางการนะครับ อยากจะบอกว่า เดียวดิอาซไปบาเยิร์นนะแล้วก็อิซักมาลิเวอร์พูลเนี่ย มัน win-win กับทุกฝ่ายหลุยส์ดิอาซไปบาเยิร์นตอนนี้เขา happy นะครับนะ ได้ตังค์เพิ่มนะครับร่ำรวยขึ้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้แชมป์แน่นอน <laughs> ได้แชมป์แน่นอนนะครับ อยู่ที่ว่าจะเป็นแชมป์อะไร แล้วก็ได้เมื่อไหร่นะครับนะไปอยู่เยอรมันไปอยู่บาเยิร์นมิวนิกก็สบายครับมิวนิกน่าอยู่นะผมเคยไปนะครับมันชอบมากเลยนะ อากาศดีนะครับ แล้วคุณภาพชีวิตเขาดีนะ คนที่มิวนิกติดขี่จักรยานกันสนุกสนานเลย เขามีเลนจักรยานบนฟุตบาทนะครับนะ วัยรุ่นนะชาวบ้านขี่จักรยานไปทำงานอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ขี่บนฟุตบาทเลย ไม่ต้องมาเสี่ยงชีวิตบนถนนเหมือนบ้านเรานะครับ <laughs> คุณภาพชีวิตเขาดีอย่างที่บอกนะครับท่านผู้ชมครับ อากาศก็ไม่อึมครึมเหมือนในอังกฤษด้วยนะ อยู่แล้วสบายๆอ่ะนะครับนะดิอาซกับครอบครัวน่าจะมีความสุขดีนะครับ บาเยิร์นเองก็ได้ดิอาซไปในช่วงที่ peak ที่สุด อายุ 28 เป็นช่วงที่เขาเก่งที่สุดนะครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเป็น world class เป็นนักเตะระดับโลกนะครับลุยส์ดิอาซนะ จะไปเป็นหนึ่งในแนวรุกร่วมกับแฮร์รี่เคน แล้วก็ไมเคิลโอลิเซ่นะครับนะแฟนๆบาเยิร์นไม่น่าจะผิดหวังหรอกนะ ส่วนลิเวอร์พูลเสียดิอาซเกมรุกฝั่งซ้ายอาจจะ วูบวาบน้อยลงนิดนึงนะครับนะแต่อย่างน้อยก็ยังมีโคดี้กักโป แล้วก็มีน้องริโอนะครับเด็กอายุ 16 นะริโอเนี่ยรับมรดกจอมกระชากมาจากหลุยส์ดิอาซเต็มๆเลยนะถ้าให้เวลาน้องสัก 2-3 ปีเนี่ยนะอนาคตก็คงไม่ต่างจากดิอาซเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมครับนะนอกจาก 2 คนนี้นะครับอูโกเอคิติเก้กับฟลอเรนเวียส ก็เล่นเป็นตัวหน้าซ้ายได้นะ หงไม่น่าจะรู้สึกขาดอะไรมากมายนะครับ แถมได้ตังมา 65 ล้านปอนด์นะ ก็เอาไปโปะซื้ออเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ย <laughs> ในส่วนของอิซักกับนิวคาสเซิลถ้าต้องจากกันจริงๆนะครับแฟนสาลิกาก็คงใจหายอยู่แล้วนะครับอันนี้เข้าใจนะ แต่ก็ต้องยอมรับความจริงว่าชื่อของอิซักตอนนี้เริ่มจะใหญ่กว่าสโมสร นะเขาเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วนะครับท่านผู้ชมครับนะคือในโลกอุดมคติเนี่ย นิวคาสเซิลก็คงอยากเก็บอิซักไว้นานๆนะครับนะ อยู่กันยาวๆเป็นสัญลักษณ์ของทีมเหมือนกับที่โมซาลาห์เป็นกับลิเวอร์พูลนะแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย ความเป็นนิวคาสเซิลตอนนี้ รั้งอิซักไว้ไม่อยู่ นะ นิวคาสเซิลฤดูกาลนี้โอเคได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกก็จริงนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าปีต่อๆไปเนี่ย จะได้เล่นหรือเปล่า อันนี้มันก็ไม่ชัวร์ใช่ไหมมันไม่ชัวร์ไง ว่ากันตามตรงนะครับนะสาริกาดงพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับแต่ยังไม่ใช่ทีมใหญ่ ไม่ใช่ขาใหญ่ของพรีเมียร์ลีก ยังไม่ได้มีเครดิตมากพอในสายตาของพวกซูเปอร์สตาร์เขา นะพูดง่ายๆก็คือยังไม่ได้ขึ้นมาอยู่ระดับเดียวกับพวก ลิเวอร์พูล แมนซิตี้หรือว่าอาร์เซนอลนะครับ ถามว่าความใหญ่วัดกันตรงไหน วัดกันจากความเป็นทีมมหาชนนะครับความเป็นทีมระดับโลกนะแล้วก็ฐานะทางการเงิน นิวคาสเซิลเนี่ยยังไม่ได้มีแฟนทั่วโลกมากมายนะครับยังขายของได้ไม่เยอะนักนะแล้วค่าเหนื่อยนักเตะเนี่ยก็จ่ายไม่แพงนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะไม่แพงนะไม่มีนักเตะนิวคาสเซิลคนไหนได้ค่าจ้างถึง 200,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ คนที่รับเยอะที่สุดตอนนี้คือบรูโน่ กิมาไรส์ ได้แค่สัปดาห์ 160,000 ปอนด์นะครับนะอันนี้คือเยอะสุดแล้วนะครับนะอเล็กซานเดอร์อิซักปัจจุบันได้เงินแค่อาทิตย์ละ 120,000 ปอนด์ เขาอยากจะ up เป็นระดับ 300,000 ปอนด์ ก็เป็นไปไม่ได้ เพราะว่านิวคาสเซิลจ่ายไม่ไหวนะครับ ช่องว่างมันโดดเกินไปนะครับ ช่องว่างมันโดดเกินไป ถ้ามันห่างจากคนที่ได้มากสุดอันดับ 2 ครึ่งต่อครึ่งเนี่ยนะครับ มันเสียระบบโครงสร้างการเงินปั่นป่วนไปหมดนะ เพราะฉะนั้นนิวคาสเซิลตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนานะครับ ค่อยๆ up ขึ้นมานะ ถ้ายังรักษาผลงานดีต่อเนื่อง ได้ไปแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างสม่ำเสมอนะครับนะ อีกไม่นาน ก็จะใหญ่กว่านี้ แรงดึงดูดก็จะมากกว่านี้ มีเสน่ห์มากกว่านี้นะ จ่ายค่าเหนื่อยให้นักเตะก็น่าจะได้มากกว่านี้แหละนะ มันค่อยๆ up ขึ้นไปอย่างที่บอกนะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย พื้นฐานความเป็นนิวคาสเซิลนะ ยังแกร่งสู้พวกขาใหญ่ในลีกเขาไม่ได้ โอเค ถ้าต้องเสียอิซักให้ลิเวอร์พูลก็ต้องทำใจนะครับ แต่อย่างน้อยได้เงินมา100กว่าล้านปอนด์นะครับนะเอาไปหมุนซื้อกองหน้าคนอื่นที่เหมาะสมกับทีมเข้ามาแทนนะ เบนจามินเชสโกของไลป์ซิกกับยวนวิซ่าของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีทั้งคู่นะครับท่านผู้ชมครับ ถ้าได้เชสโกมานะ แนวรุกที่มีแอนโทนีกอร์ดอนมีเชสโกมีแอนโทนีเอลังกานะ แล้วก็มีตัวเสริมอย่างฮาวิบาร์นส์นะโยอันวิซ่าเจคอบเมอร์ฟี่ แค่นี้ก็โอเคเลยนะครับท่านผู้ชมครับไปต่อได้เลยอ่ะนะ ไม่ได้แบบรู้สึก เสียหายอ่ะ นะ ล่าสุดมีข่าวว่านิวคาสเซิลจะซื้อประตูอารอนแรมสเดลจากเซาท์แฮมป์ตันด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหม คือถ้ามีตังเข้ามาเนี่ยมันก็โอเคนะสถานการณ์มัน win-win ด้วยกันทุกฝ่ายอ่ะนะ โอเคนะครับท่านผู้ชมครับรอดูความคืบหน้ากันไปแต่ว่าตอนนี้ทุกทีมต้องเร่ง speed แล้วนะครับ <laughs> ฤดูกาลใหม่เนี่ย มันกระชั้นเข้ามาแล้วอ่ะนะลิเวอร์พูลเนี่ยนอกจากเสริมอีซักนะครับกองหลังก็ต้องหาเพิ่มนะข่าวบอกว่าหงยังสนใจมาร์คเกอีเหมือนเดิมนะครับแต่ก็จะไม่ยอมโดนคริสตัลพาเลส โกงราคาจนเกินความจริง นะ ทุกคนรู้อยู่ว่า เกอีเนี่ยเหลือสัญญาแค่ปีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวพาเลสก็ต้องเรียกอย่างเหมาะสมนะครับหงไม่จ่ายเวอร์นะเพราะฉะนั้นเรื่องราคาค่าตัวเนี่ยนะคงเป็นประเด็นที่ ต้องต่อรองกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลกับมาร์คเกอีแล้วก็คริสตัลพาเลสนะ แมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ผ่านมาเห็นเงียบๆนะครับ ไม่ค่อยมีข่าวนั่นก็เป็นเพราะว่านักเตะเขาไปพักร้อนอยู่นะแต่ว่าเมื่อวานนี้ครับท่านผู้ชมครับทุกคนกลับเข้าค่ายซ้อมเป็นวันแรกนะครับ คึกคักเลยนะแจ็คกรีลิชก็มานะครับเจมส์แม็กเคียตี้ก็มาสองคนนี้มีข่าวว่าอาจจะย้ายทีมแต่เมื่อวานนี้ยังกลับมาซ้อมกับซิตี้นะครับ ซิตี้อาจจะต้องใช้เวลาจัดระเบียบทีมอีกนิดนึงนะครับนะสเตฟานออเตกาประตูมือ2นี่อาจจะโดนขาย เพราะว่าทีมกำลังจะซื้อเจมส์แทรฟฟอร์ดกลับมาจากเบิร์นลีย์นะ วิกตอร์เฮสคลาวดิโอเอเชเวรีสเวเรนนีปอน พวกตัวดาวรุ่งทั้งหลายเนี่ยอาจจะโดนปล่อยยืมตัวนะครับ อย่างไรก็ตามครับจุดที่น่าสนใจที่สุดคืออนาคตของกุนซือ เป๊ปกวาดิโอลานะ เป๊ปนี่ยอมรับว่าฤดูกาลที่แล้วทำให้เขาอ่อนล้ามากๆเลย หมดเรี่ยวหมดแรงนะครับ <laughs> ก็บอกว่าทีมผลงานไม่ดีเนี่ยมันเครียดนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับ เป๊ปบอกเองว่าสภาพเหมือนคนแก่อายุ75นะครับ ทั้งที่จริงๆแล้วอายุแค่54นะครับ แต่ตัวเองดูแก่ดูไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอะไรประมาณนี้นะข่วนหัวตัวเองอะไรประมาณนี้นะ เป๊ปเพิ่งต่อสัญญาคุมซิตี้อีก2ปีนะแต่ถ้าสัญญาหมดหลังจะจบฤดูกาล 2026-2027 เนี่ยเขาคงจะขอพัก นะ เป๊ปบอกว่าอีก2ปีเนี่ย คงจะต้องเบรกแล้วนะครับนะ อาจจะหยุดไปเลยปี2ปีหรือ อาจจะ5ปี10ปียังไม่แน่นะครับ แต่คงจะต้องเบรกตัวเองหันมาให้เวลานะครับหันมาโฟกัสกับตัวเองสักทีนะครับมันถึงเวลาต้องพักแล้วเป๊ปก็รู้อยู่นะครับนะอันนั้นคือแผนในอนาคตอีก2ปีของเป๊ปกวาร์ดิโอล่านะครับแต่ว่าปีนี้เขาสู้ตายเหมือนเดิม <laughs> เป๊ปเป็นนักสู้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเขามั่นใจว่าผลงานจะดีขึ้นแน่นอนนะครับปีนี้สำหรับแมนซิตี้นะ ในส่วนของตลาดนักเตะยังคึกต่อเนื่องนะครับทีมแมวดำซันเดอร์แลนด์ซึ่งเพิ่งจะเลื่อนชั้นกลับมาเนี่ยกำลังจะได้กรานิตชาก้า อดีตกัปตันทีมอาร์เซนอลนะครับ ชาก้าอายุ32แต่ยังแข็งแกร่งอยู่นะครับจะย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกค่าตัวตามข่าวคือ17ล้านปอนด์ น่าจะเซ็น2ปีกับซันเดอร์แลนด์เร็วๆนี้นะครับ ส่วนเชลซี <laughs> ยังไม่หยุดช็อปนะครับเตรียมทุ่ม35ล้านปอนด์ซื้อจอเรลฮาโต้ กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์จากอาแอ็กซ์นะ ฮาโต้อายุแค่19นะครับเคยมีข่าวว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจแต่ว่าหงไม่จริงจังเองนะครับสุดท้ายน่าจะเสร็จเชลซีนะ สิงห์เนี่ยเคลื่อนไหวเยอะในซัมเมอร์นี้นะครับแต่เขาไม่ได้ซื้ออย่างเดียวนะจะขายด้วยนะครับมีข่าวว่าเชลซีเตรียมขายเจ้าเฟลิกซ์ให้กับอัลนาเซอร์ทีมซาอุ ค่าตัวประมาณ 43.7 ล้านปอนด์ถ้าตกลงกันได้นะครับเจ้าเฟลิกซ์จะได้เล่นร่วมทีมเดียวกับพี่โดนะครับ จะไปอยู่ทีมเดียวกับคริสเตียโนโรนัลโดนะ โอเครอดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านครับก่อนจากกันอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้คุยต่อครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ